ค่ะก็ขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทางช่องแตงโมค่ะมื้อนี้แตงโมก็สินำพาพ่อแม่พี่น้องค่ะ
ขอโทษหลายๆด้วยครับ
มา ค่ะ ก็มีสายบุญค่ะ ได้นำอาหารมาถวายปู่ค่ะช่วงบรรยากาศเช้าๆค่ะ ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างมีอ่อมขี้เหล็กค่ะ นึ่งปลาค่ะ มีของหวานค่ะกับพี่น้อง FC ค่ะจั่งใดเราก็จั่งไปติดตามปู่เนาะค่ะว่ามื้อนี้ปู่ สิมีแนวทางกับลูกกับหลานจั่งใดเห็นสายบุญมาค่ะ
ได้เงินหรือแบบว่าเบาอีหยังล่ะ เออเงินงอเงินงอปู่ตา
สาธุสาธุปู่
ปูที่ผักขาวว่าค่ะปูคุ้มปูบุญคุ้มเอออาหารการกินได้กินแล้วแล้วแปลกๆเนาะแซ่บอยู่ได้ ลูกหลานได้เฮ็ดมาใหายอยู่ใหายกินจังมันดีหลายมาลูกเนาะ ลูกไก่ก็ได้ก็ได้มาห่วงกัน ไม่รักเพิ่นว่าท้ายสำคัญท้ายบุญ ท้ายบุญเคยห่วงถางมาแต่ศาสตร์ปางก่อน เออคันว่ามีบุญห่วงถางว่าอะไรมาอะไรลูกว่าอะไรมาอะไร ไม่บุญให้ท่าน กำลังได้ถางได้แปลง จักว่าก็ทำเลยกับลูกท้าวเวสสุวรรณกำลังจะทางแล้วลูกเนาะ กำลังเริ่มต้นเออข้างเธอกะ ตามหน้าตามหลังเนาะ เออทั้งเฮ็ดประตูโค้งทั้งอยากให้มันเร็วท่านอีพอว่าท่านอยู่หลักลูกท่านอยู่ว่าเป็นนะ ประตูโค้งเดือนนี้เสร็จ เดือนนี้เดือนท่านว่าอะไรสิเสร็จเร็วๆนี่ว่าที่16นี่ก็เร็วละ
วันที่16ก็เสร็จติปู่
ว่าที่16ก็เร็วละอีนั่งหนักหน่อย
วันที่17ก็ได้ฉลองตัวนี้
อย่าไปคิดอีหยังหลาย อันนี้ขันอีนั่งหนักหน่อยว่ะ อยากเทศอยากถางอีพอเงินกับว่ามือแบบว่าทางด้วยใจเป็นกุศล อยากไม่บุญห่วงถางท้าวเวสสุวรรณพร้อมประตูโค้งพุกบุญนะลูกเนาะเอาหอยแข็งกันไปแล้วลูกเนาะเพื่อพบพุ่มผ้าหนักเท้าตายไปเราจะได้ไม่มองคือพักผ้าอาศัย ที่พึ่งทางใจ ที่พึ่งทางใจเครื่องหนังที่พึ่งทางใจ ไม่รักเป็นบุญเป็นกุศลหลายๆแล้วลูกเออแต่เริ่มอีนั่งหนักเรา
สาธุอาปู่
ได้ติดตามพอคือเก่าหรือว่าจังไหน
เอา ครับของแตงโมครับ FC แตงโมรวมสร้างปู่
อันนี้ เอฟพีเออฝากร่วมบุญกับอีนางแตงโมลูกโตเบอร์ ใบมือมือมาห่วงขังนะลูกนะไร่คือไร่เสียงเรียงหน้าหมุนกันหมุนกัน แรงเกินครึ่งคนเบิ่งก็เราไม่คือหลายเลยเออไม่คือเอาน้อยพ่อนกับไม่ เออหลายผู้หลายคนนะลูกเนาะนับว่าควร ลูกหลานใช้บุญพอได้คือใจขักห่วงบุญกัน ผู้ละหาราศีไปลูกเออให้ลูกหลานแต่เริ่มแต่เริ่มขอให้เงินไหลน่องขอให้ทองไหลมากิจการงานให้ลูกหลานแต่เริ่มก้าวหน้า ทุกเข็นเว้นหายกับพักกับพายออกให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วลูกเด้อ อยากเริ่มอยากเริ่ม
สาธุ
ได้บุญได้กุศลอย่างอีนางแตงโม ผู้ใดไหว มาลูกมา ของทางไหน
อืม ของลูกค่ะปู่
เออของอีนางหลาพอมากแบบ หาอาหารการกินมาใหายอีพอแล้วพอเออด้วยใจเป็นกุศล มีบุญร่วมสร้างตั้งแต่อดีตชาติปางก่อน ถึงจะอยู่ที่ไหนก็ได้มาบรรจบพบเจอนะลูกเนาะ คาดว่ามึงบุญวาสนา บุญได้บารมีกับว่าได้พ่อพบกันมีสิ่งดีๆมาอยู่กับเราเราต้องสร้างนะลูกนะต้องสร้างบุญสร้างกุศล มาละเพิ่มมาอาศัยเฮ้านะลูกเนาะเฮ้าอาศัยเพิ่มอาศัยเฮ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง อยู่สักคนมาโลกนี่อยู่กับจิตกับใจอยู่กับการปฏิบัตินะลูกเด้อจังถึงจะเริ่มไปนะ ถามเราอีนั่งหลามาห่วงบุญน้ำกัน ให้มือโชคมือราบมือโชคมือหมานสุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อหามมือดีได้อะไรว่าสมพ่อได้ก็สิได้เร็วๆนี่ล่ะ พ่อสิชอยล่ะ เบิ่งแง่งกันไปแล้วลูกเด้อ ห่วงบุญกันไปว่าล่ะ บ่ตายง่ายหรอกผู้ใดก็ได้ และคือหลาย ทุกสิ่งทุกอย่างมีทางออกและก็มีทางเลือก จะเริ่มจะเริ่มจะเริ่มแล้วลูกเด้อ เอาวางนี่ของผู้ใดลูกมั้ง
สาธุปู่ทำบุญกับปู่มื้ออื่นเจ้าค่ะ
เออ เออมาเฮ็ดบุญน้ำอีพอว่าทางให้ลูกให้รักพวกอย่างมันถึงเราพออะไรก็ได้ข้างข้างไม่ใจ อาศัยไพ่เพิ่มอีพอนางหลาว่าทาง ถามว่าถึงไม่โชคไม่รักไม่โชคไม่หวานว่ามีแล้วลูกเด้อ
ค่ะ
เอออะไรข้ามกข้าไก่หาว่าเห็นมันบ่ขายของ
แม่นบ่
อ้ายแต่มันหางานหาทางว่าท่านเสียไร
จ้า
พ่อเห็นบ่ไร
คืออะไรบอก
ดูเป็นเบือบเบือบนางแหมมันคือหกแท้
อยู่ในตู้เสื้อผ้าบ่ปู่
มันหกหลายวิ่งถามว่าไม่ตู้เสื้อผ้า ผ้าพับไว้ทับไว้ไม่แล้วทับไว้จังที
อืม
เห็นดูหรอกว่าเสียหรอก
จ้าปู่
จะได้ขึ้นดูหรอกใจเย็นใจเย็น
จ้าปู่
แล้วก็เห็น
ไปสิบ่ได้
บาดใจแค่มันดูมาเหมือนเองภาษีว่านะ
โอ้
คือได้รู้หรอก
ค่ะ
ถามว่าถือได้ถูกบ่พอว่าได้เรื่องๆนะว่าลูกเด้อ
จ้า โอ้สาธุ
เออได้รู้หรอกลูกโอ๊ตเอาสักคน โอ๊ตเอาสักคนเดี๋ยวก็ได้แล้วลูกเด้อ
จ้าสาธ
จะเริ่มจะเริ่มลูกจะเริ่มเมื่อไปบัด
ุ
เมื่อแก่มัน วันนี้ได้ไม่บุญมาห่วงทางทางพุทธศาสนาคุณนามบอกอทาราทางอานิสงส์ให้กับเจ้าของนะลูกเนาะ ให้ลูกหลานได้เฮ็ดท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณคือได้มาปลุก พาลูกหลานท้าวโลก ให้ได้เฮ็ดได้ทางทางพุทธศาสนาแล้วลูกเด้อ ผู้ใดอยากได้หวังอธิษฐานจิตเอา ไม่เมื่อว่าลูกหลานได้มาแล้วมึงนี่ อยากขอโชคขอลาภไปเชียงโชคเชียงลาภมึงได้อีพอว่าค่ะแล้วพ่อจะให้ มืออื่นแล้วมืออื่นพอถือเอาอันนึงหายฟังมืออื่นอีนั่งหลาว่าถือไปเฮ็ดต้นเงินได้พอว่ากันร่วมกันทุกผู้ทุกคน คนมากินมาทาน ฝากมาผู้ละร้อยสองร้อยผู้ละพันสองพัน ฝากร่วมบุญกันจะไปหอยไปแขน ไปเขาวัดเขาว่านั่นแหละอีพอว่ากันไปทางประตูโค้งไปทางพญานาคให้มันเลยพญานาคคู่หนึ่ง ทางหน้าประตูแล้วลูกเด้อพญานาคคู่หนึ่ง เสียงเดียว เสียงเดียวเท่านั้น
อืมเสียงเดียว
คู่หนึ่งเสียงเดียวเลย คู่หนึ่ง ทางเข่าประตูนั่นนะลูกทางเข่า แล้ว เพื่อให้มันเร็วมันคือว่าอีนั่งหลาว่าที่คือกลมเงินมาหลับไปอีพอว่าค่ะ ทั้งรับไปมืออื่นพอถือเรียกหายว่า ทูบเสียงทายนะลูกนะ เขาเอ่นว่าถูกเสียงทายเด้อให้อีนั่งหนักนอนเก็บไว้แล้วพอถือเรียกหายแล้ว เอาไปจุดดูหมองท้าวเวสสุวรรณเพิ่งดูแล้วลูกเด้อมาละหมองที่ทางท้าวเวสสุวรรณเร็วๆแห่ต้นเงินแห่ต้นข้ามแล้วจังไปอธิษฐานให้อีนั่งหลาคือที่ แต่งขันหาแล้วลูกเด้อแต่งขันหาไปถูกเก้าดอก ไปเว่าไปกา น้ำเก้าขวดแล้วลูกเด้อ มองท้าวเวสสุวรรณดูหูจักว่าอีนั่งหลักมาจากไหนวะ
จำได้ ปูเรียก
น่าหนาแล้วพอถือเรียกแล้วลูกเด้อ เอาเขามา เรียกอันมันคือลูกเรียกอันมันได้ถามตัวตรงบนมาลูกเนาะ
จ้าปู
อันนี้กับว่ามา ใครวันที่16 เมษายนมาลูก บอกมา เอาถามตัวตรงมาถึง ด้วยบุญบารมีองค์ปู่เทพข้าวปู่ตาท้าวเวสสุวรรณ ถึงทักษิณพร้อมทั้ง อนันตนาคราชสุโกธนาคราชทุกหมู่เหล่าสายพญานาค
สามตัวตรงๆแบบบ่ได้กลับได้สับรถปู่
ให้เรียกให้
ครับ
เรียกตัวมันใหม่ว่าฉันด้วย
อ๋อตัวมันแม่น
อันนี้จังแมวแล้วอีนั่งหนักว่า ไปถามตัวตรง ไม่มืออื่นวะ จังเอาไปทุบแล้วลูกเก็บไปแล้ว เธอคือที่แห่ต้นมันแล้วจังไปทุบ ว่าถึงได้ตัวไหนแล้วลูกเด้อ ข้ามหมากเอาไปนั่งนะ
เก้าเจ้าค่ะปู่
เอาข้ามหมากไปนั่งนะเด้อ มองเข้าเวสสุวรรณดู คำหมากเก้าคำ แต่งข้ามหมากไปมืออื่นแต่งข้ามหมากไปเก้าคำแล้วลูกเด้อ
จ้า
ได้อยู่ แต่งขันหาไปน้ำเด้ออย่าลืมเด็ดขาดคือขันหา ขันหา ไปนิมนต์ แล้วก็ข้ามหมากข้ามผู้เก่าข้ามอย่าลืมนะ
จ้า
นั่นล่ะ นั่นล่ะเพิ่นสิเขียนให้แบบท้าวเวสสุวรรณสิโพธิ์พาย ข้าวลูก ให้ลูกให้ร้านได้เฮ็ดได้สร้างแดนนรกแดนสวรรค์ให้มันแล้วแล้วลูกเด้อให้ช่วยกันสร้างสายบุญพ่อก็ได้เอิ้นมาช่วยกันนะลูก ด้วยบุญบารมีผู้รังคนดวงบ่ทันหอด ถือปานใดก็บ่ถือว่าซั่น ขั้นพอบ่โปรดประทานให้ทรัพย์สินเงินทองผู้ข้ากระชางเมื่อไรได้อีพอว่าซั่น มีแต่จิตมีแต่ใจมีแต่แห้ง ท้องแรงแข็งขัน แต่ว่าทรัพย์สินเงินทองผัดบ่มีขั้นอีพอว่าโปรดประทานให้ ด้วยท้ายบุญของปู่ชีพระขาวพร้อมทั้ง ปู่อนันตนาคราชทุกโกฏนาคราชพญานาคทุกหมู่เรา เพิ่นกะสิเบิกทับให้แล้วลูกเด้อเปิดทับเปิดถึงให้ลูกหลาน ได้เฮ็ดได้สร้างทำพุทธศาสนา คือมืออื่นนั่นน่ะ มือสิได้ร่วมกันมืออื่นเด้อ เพราะมืออื่นมันแม่นแม่นถัดตัวคันบ่แม่นสิว่า มืออื่นคือวันที่6แล้วลูกเด้อ วันที่6คือไปแห่ต้นการับคือ แห่ต้นเงินแห่ต้นข้ามเขาวัดเขาว่าเป็นอานิสงส์เป็นบุญญาบารมีของลูกของหลานได้ช่วยกันเทศช่วยกันสร้าง เทวดาฟ้าดินเพิ่มกับสิประทานพรเนาะลูกเนาะ ประทานพรให้ลูกหลานได้อยู่ชุ่มกินเด่น ให้ปลดเปลื้องมือสินผู้สุขภาพบ่ดีก็ให้ช่วงให้เข้าแล้วลูกเด้อผู้เก็บขาปวดแข้งก็ให้งางได้แข็งแรงแรงกุนกุน
สาธุสาธุ
ผู้เก็บรังปวดแอว ก็ให้ช่วงให้เข้า ด้วยบุญญาบารมีขององค์ปู่เนาะลูกเนาะ
ครับผม
ช่วยกันช่วยกันทำแต่ทำรับมือนี่ ลูกร้านไปหาข้าวปลาอาหารมาให้พ่อ ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลคือกันนะลูกเดินทางมาได้ไกล เดี๋ยวพ่อกับสิให้ค่าน้ำมันค่าเมื่อบานคือเก่านั่นล่ะ แต่ว่ามืออื่นก็สิได้คือเก่ามือนี้ก็สิได้คือเก่า แต่พอว่าวันที่16มาพอว่า วันที่16แล้วลูกเด้อ วันที่16ลูกหลานยังสิได้ถูกได้ราบนะ เพิ่งตั้งคือเปิดไข่ไว้วันที่16เนาะ อีนางหนา พ่ออยากไปยึดไปจับใบอะไรว่า16 บาทนั่นนะ ไปยึดไปจับมือในวันที่หามันว่าหลง
แม่นค่ะ
วันที่หาอยากไปเที่ยงโถงนะพ่อว่าค่ะมันถือได้บ่ว่าค่ะ บ่เอาหลวงเอาร้ายหรอกเอาแต่ถ่ายมัน16อะไรหรอก เนาะ เอาแค่นั้นหรอกอย่าไปเอาหลวงเอาร้ายมันเปลืองเงินเปลืองข้าว
อ่าสาธุ
มาลูกเนาะ เอาแค่นั้นพ่อหอมปากหอมคอ มือเอื้อนจังเอามัน
มื้ออื่นให้ออกไปจักโมงล่ะปู่
มือเอื้อนว่ะ
ครับ
เอาแล้วแต่สะดวกสบายไม่มีปัญหาไปตอนไหนก็ได้
ครับผม ครับ
อีร่างราว่ะ ที่ถามเรื่องท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
มือเอื้อมเอาท้าวเวสสุวรรณมาจำลองแม่ เอาท้าวเวสสุวรรณมายืนไว้หันมาลูกเด้อเดี๋ยวเขาเขียนให้
ครับ
ถามว่าเฮ็ดแล้วเฮ็ดพิธีแล้วแล้วพอมือเอื้อม ได้เอาท้าวเวสสุวรรณเขามาหอปูเอาเขามาแล้วลูกเด้อ
ครับผม
ได้เอาเขามาหอปูที่ผาขาวให้ลูกหลานได้มาทักการะบูชาได้มากราบมาไหว้ เพิ่นรับรู้คือเก่านั่นล่ะ
ครับ
ผู้บ่ได้มากกะอธิษฐานจิตเอาก็ได้เด้อลูกเด้อ อธิษฐานจิตก็ได้รับคือเก่านั่นล่ะบ่เป็นหยัง เอาที่หกนางล่ะ เพราะว่าออกมาที่ถึงหกนะ ขั้นว่าเอาถึงหกมาถือได้หมองจังไหนมันบอก
จ้ะค่ะ
มันเป็นจังถัง วันที่16มือช้างบ้านเลย มือเลขออก มือลูกร้านถือได้ไทยโดหงหิ้วสักตัว ไม่ว่อนฉันมามาเข้าระวังมันหกแล้วเราคอระวังดู ระวังจังไรข้ามาถือหกมันกับหกคือเก่านั่นล่ะ
<chuckles>
แม่เราดิแม่เราดิ
ครับ มื้อแลงคือได้ฉันอาหารมักแท้น้อปู่
มาจำบักเสียเอกไว้เราได้ บ่ได้กินจังไรทั้งถือได้กินก็คือกระป๋อง
<laughs> มื้อนั้นกินแล้วบ่
ก็คือเอาปองลูกหลานเคยว่าให้แหงแกงแรงลูกหัน
ไปหาที่วัดอยู่เมื่อเช้านี้อะไรนะตัวอะไรนะ อีกัวน่าเหรอ
โอ้ยอันนั้นว่ากินแบบงักก็
ไอตัวเขียว
งักเขียวว่ากินว่าอีกว่านั่ง
เลยบอกว่าเดี๋ยวจะจับอีกัวน่ามาให้ปูเนี่ยนะ
อีกว่าหน้าไม่กินหรอกกลัวแน่ ตัวมันแน่ไม่เอาไม่เอามาตัวใหญ่เกิน